สวัสดีครับพีท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคงเข้น้อยฟาร์ม ชาแนล นะครับ มาแล้วเนาะน้องพีทเนาะ
ครับ
หายไปนานพยายามจะทำคลิปให้ลง YouTube ให้มากที่สุด ช่วงนี้เพราะว่าเราเราเราห่างเหินกับเขาเนาะเพราะด้วยด้วยภารกิจเอ๊ะอย่าพูดเลยภารกิจมันเยอะจริงๆ
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ก็จะเริ่มกลับเข้ามาแล้ว แล้วก็วันนี้เป็นสัญญาณนะน้องพีทนี่เห็นน้ำเต็มสระไหมเพื่อนๆด้านหลัง
นั่นเนี่ย
นี่นะครับ มันจะเข้าฤดูหนาวละน้องพีทวันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้ากันยายนความเป็นจริงแล้วมันจะต้องอยู่กลางฤดูฝนด้วยซ้ำไป
ยี่สิบห้า กันยา ใช่ครับ
แต่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าความกดอากาศสูงจากจีนเริ่มดันเข้ามาแล้วนะน้องพีท
ใช่
แต่พี่ว่าเขาก็ยังต้องมีฝนแหละประมาณนู่นแหละจนกลางเดือนตุลาคมนะ
ใช่ครับ
ทีนี้เรามาดูน้ำในสระนะน้องพีท
ครับ
เต็มเลยใช่ไหมได้สูบไหมพีท
ไม่ได้สูบครับ
ปีเนี้ย
ปีนี้ไม่ได้สูบครับ
ไม่ได้สูบเลยเพื่อนๆเขาบอกว่าแล้งแล้งกันทั่วหน้าทั่วทั่วทั่วเมืองแล้งจนข้าวเราจะตายเหมือนกันนะที่ทุ่งนาแต่เพียงแค่ว่าอ้าวแล้วน้ำบนสระเนี้ยเออถัดไปทางโน้นเป็นทุ่งนาใช่ไหมถัดจากสระไปอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ ทุ่งนา ใช่
แห้งใช่ไหมพีท
แห้งครับ
แต่ทำไมบนเนี้ยบนนี้สูงกว่านะแต่ทำไมมีน้ำล่ะ อะทำไมมีน้ำสงสัยไหม เพื่อนๆหลายคนคงสงสัยแล้วล่ะ
ใช่ครับ
ก็เราทำเป็นลักษณะที่เราเราเคยพูดไว้ว่าเราทำเป็นหลังคาน้ำไว้ถูกไหมพีท
ครับ
มาน้องพีทนี่เพื่อนๆดูนะน้ำเต็มสระแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าน้ำเต็มสระได้อย่างไรกับฝนนิดเดียวเองโดยไม่ต้องสูบเลยไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเลยน้องน้องพีทเนาะ
ครับ
นี่อะมาดูทางนี้เพื่อนลกหน่อยนะ ด้านบนเนี่ยเนาะเราทำเป็นเกษตรเนาะน้องพีท
ระวังเดินระวังเบ็ด
เราเราปลูกผักเอาไอพีทเอาเอาเบ็ดมาขวางไว้ <laughs> เราทำเป็นเกษตร
อ่าร่วง
เราเราเราปลูกผักนั่นแหละแล้วทีนี้พื้นที่ด้านบนเขาจะสูงกว่าสระน้องพีทเดี๋ยวเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูผัก
ใช่
อ๋อน้ำก็เวลาฝนตกเนี่ยเขาจะตกตรงนี้เนาะพีท
ใช่ครับ
เนี่ยตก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 บนนี้นะครับแล้วน้ำก็จะไหลนะเนี่ยพื้นที่ข้างบนเนี้ยหนึ่งไร่นะครับก็จะทำร่องแนวมาแบบเนี้ยแนวแนวลงมาอย่างเงี้ยครับน้ำก็จะไหลรวมมาตรงคูสระตรงนี้แล้วก็นี่คูสระก็จะยาวไปข้างหลังน้องพีทตรงโน้นนะครับฝั่งนี้เป็นสระนะเพื่อนๆนะนี่ต้นหม่อนเดี๋ยวเราแต่งเอ่อทีนี้น้ำก็จะมาลงแอ่งตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีท่อเราเราทำท่อไว้สุดปลายสระตรงโน้นไม่พาไปดูดีกว่าเพราะว่า รกน้องพีท
รถครับ ยังไม่ได้ถางหญ้า
ฤดูฝนรก เนี่ยเขาก็มาอย่างเงี้ยครับ คือน้ำทุกหยดที่อยู่ในพื้นที่ของเราลงสระเกือบหมดนะน้องพีท
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเราเรียกว่าพวกผมนะพวกผมเรียกเองไม่มีทฤษฎีอะไรหรอกเป็นทฤษฎีสองหนุ่มอินทรีนะว่าตรงเนี้ยว่าหลังคาน้ำเนาะ
ครับ
ใช้ปลูกผักด้วยทีนี้อ่าน้องพีทเรามาคุยเรื่องผักกันดีกว่าน้องพีทช่วงนี้มีผักอะไรบ้างที่สู้กับฝนได้ดูจากไกลๆอย่างนี้มองไม่เห็นเลยนะพีท
อือฮึ
ต้องเข้าไปดูใกล้ๆใช่ไหม
ใช่
ก็ อ๋อ ทางซ้ายมือที่เห็นไกลๆทางนั้นกำลังจะหมดถูกปะ
ถูกครับ
หมดรุ่นปกติแล้วฤดูฝนนะมีแต่จะอดครวญว่าพวกเราปลูกอะไรกันไม่ได้น้องพีทนะ
ใช่
แต่ปีนี้ปลูกได้อ้าพาเพื่อนๆไปดูหน่อยอันนี้อันนี้คลิปแรกๆนะยังไม่ลงหนักข้อมูลอะน้องพีทเดี๋ยวจะพาบุกแบบเกษตรกร
ไป
ลงไป <laughs> อ่ะไปเลย <laughs> นี่มะม่วงเอ่ออะไรนะเนี่ย
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้น้องพีทเขาใช้แกนนะแต่ไม่รู้ว่าจะสมบูรณ์ไหม อ่า ตามไปนะครับ เนี่ยมันก็อย่างนี้เลยผมไม่ตัดนะเดี๋ยวนี้ทำคลิปไม่ตัดเลยเพื่อนเพราะว่า มัน ไม่รู้ดิ <laughs> ไม่อยากตัดไม่ชอบไม่ชอบความ
ครับ นี่ไหน
เอ่อสองแปลงนี้คือ
สลัดแก้วกับ กรีนคอส
ก็คือสภาพที่เห็นนี่คือเราเราเราจะเหลือพันธุ์เขาถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ ก็ที่เห็นว่างๆนั้นคือเรียบร้อยลูกค้าหมดเลยเนาะลูกค้าไปหมดเลยก็ก่อนหน้านี้อันนี้อันนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนจริงๆ
ใช่ครับ ใช่
ได้เยอะนะปีนี้ได้ได้ได้อย่างต่อเนื่องถ้าจะมีช่วงพักก็ประมาณพักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะที่เราไม่มีผักเนาะ
แล้วต่อเนื่องเลย เดียว ใช่ครับ
แล้วก็ แต่เราก็จะลงใหม่น้องพีทพาเพื่อนๆไปดูอันใหม่ด้วย
ไปดูกันไหม
แปลงข้างหลังโน้นน่ะเพื่อนๆเห็นไกลๆไหมไม่ใช่แปลงโรงเรือน ตอนนี้เยอะมากโดยเฉพาะพีทลงกระหล่ำปีไปเยอะเลยพี่เห็นละ
ใช่
แล้วก็เอ๊ะแต่เดี๋ยวแปลงสองแปลงเนี้ยน้องพีทสับผักกาดขาวลงไปถูกไหม
ใช่ครับ
มีผักกาดขาวลงไปแล้วเนี่ยในแปลงเดิมเห็นดูแปลงเหมือนจะสกปรกนิดๆแต่ <laughs> เดี๋ยวเราเก็บหญ้าออกเราก็สวยนี่ใช่ไหมผักกาดขาวอะพีท
ใช่ครับ
เฮ้ยเขาติดดีนะอันอันนี้เพิ่งลงเมื่อวานถูกไหม
ถูกครับ
นี่อ้าวแล้วดินอย่างนี้เขาไม่แน่นเหรอผักกาดขาวได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ผักกาดขาวได้เราพิสูจน์แล้วน้องพีท
ใช่
โตใช้แปลงต่อจากสลัดได้เลยเพราะว่าในแปลงสลัดเนี่ยเรามีปุ๋ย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 พืชสดหรือปุ๋ยหมักที่เราทิ้งไว้เหลือไว้เยอะเลยน้องพีทเนาะ
ใช่
เหลือจากสลัด อันนี้เป็นอันนี้เหลือพันใช่ไหม
สลัดสองสีกับกรีนโอ๊คครับ
อ๋อเป็นสลัดสองสีนี่ใช่ไหมสองสี
ใช่ครับ
นี่เพื่อนๆสลัดสองสี เดี๋ยวผมบังแสงให้ก่อน
นี่ก็สองสีเหมือนกันนี่ครับ
ไหน
นี่สามต้นนี้
อันอันอ๋อสามต้นนี้ก็สองสีกินดีนะพี่ว่านะ
ใช่
แล้วก็เป็นตัวใหม่น้องพีทมันอยากได้พันธุ์เราพยายามเพาะหลายรอบแล้วเขาแบบ ล้มเหลวเนาะเพราะว่ามันเป็นฝนไงอันนี้เป็นกรีนโอ๊กกรีนโอ๊กเนี่ยเอาไว้ซะหน่อย
เอาไว้ซะหน่อยครับ
<laughs> หาพันธุ์ยากเป็นใบใหญ่นี่ด้านบนผมกำลังแซะหญ้าเห็นเพื่อนๆเห็นไหมแซะด้วยมือนะ
ใช่
จะลงกระหล่ำปลีนะครับกระหล่ำปลีเขาไม่ชอบน้ำเท่าไหร่เราจะปลูกไปที่เนินหน่อยส่วน
แปลง แปลงนี้เป็นสลัดแก้วครับ
ส่วนลงมาที่ต่ำ พี่ พี่พี่ย้อนแสง เดี๋ยวไหน
ย้อนแสงเนาะนี่
ไหนสลัดแก้วอ้าวแปลงนี้สลัดแก้วใช่ไหมอันนี้ลงไปได้กี่วันละ
สลัดแก้ว อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
เกือบอาทิตย์แต่ทีนี้เห็นเห็นเขาชะลออ่ะเพราะฝนไงเพื่อน
ผล ใช่
ฝนนี่เดี๋ยวพี่ต้องเอาปุ๋ยมาวางให้เขาด้านข้างอย่างนี้แล้วล่ะน้องพีท
ใช่
ก็เดี๋ยวเราวางปุ๋ยพืชสดนะครับไว้ข้างๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาวางไว้ประมาณอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ฟางคลุมนิดนึงนะ ก็วางครั้งเดียว
ใช่
การวางปุ๋ยอย่างเงี้ยวางครั้งเดียวในอายุของสลัดวันนี้เราจะคุยแค่เรื่องสลัดก่อนเพราะฤดูฝนปลูกสลัดได้อย่างเดียว
ใช่ครับ
คะน้าห้ารอบตายหมดเลยถูกไหมพีท
ตายเลยหมดเลยครับ
แล้วก็พอวางปุ๋ยให้เขาแบบเมื่อกี้นี้แล้วปุ๊บก็ลดน้ำหมักช่วงหลังเราลด สามถึงสี่ วันเราลดครั้งหนึ่งนะพีทเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ลดไปแล้วหนึ่งรอบถูกไหม
ใช่
เย็นวันนี้ก็จะลดอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ฉีดพ่นฮอร์โมนแล้วก็ไอตัวไล่แมลงอ่ะนุพีททุก
แล้วแมลง
สี่ถึงห้า วันแล้วแต่ว่าฝนจะมาไหมคือทุกครั้งที่ฝนมาอย่าว่ามันมาแต่ฝนนะ
ใช่
<laughs> มัน
แมลงก็มา
มันนำโรคและแมลงมันมาด้วยฤดูฝนอะสุดยอดจะบอกให้ <laughs> สุดยอดของการทำปีนี้ทำได้น้องพีท
ทำได้ครับ
ทำได้ไม่จมไม่จม <laughs> แปลงนี้ล่ะ
แต่นี้เป็น green cos ครับ
แหมกินคอสเนี่ยพี่เห็นทุกครั้งนะเขาปลูกง่ายใครก็ปลูกได้แล้วรอบนี้อ้าวไม่พอกินฟอสกินคอสฤดูฝนน่ะ พี่ว่าอร่อย
อร่อย
อร่อยขนาดยืดยืดยืดออกไปอันนี้กินคอสทั้งแปลงเลยปะ
ส่วนประมาณสองวาสองวานั้นจะเป็น Red Rabbit นะ
อ๋อแต่พอถัดลงมาก็จะกลายเป็น Red Rabbit ใช่ไหม
นู่นค่ะไกลไกลไกลเลย ไกลมาก
<laughs> เดี๋ยวผมพาไปดู Red Rabbit Rabbit เขาจะออกมาสีม่วงๆนะครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดินมาเรื่อย
Rabbit เนี่ยปลูกปลูกได้ง่าย
ๆนี่ครับ นี่กำลังโต
โอ้สองวาล่างไม่ใช่สองวาบน
สองวาล่างครับ
<laughs> อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวเขาขึ้นสี Red Rabbit นะปกติเขาจะออกสีม่วงๆนะพีทแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาออกสีเขียวๆอย่างเงี้ยแปลว่าเขาเจริญเติบโตได้ต่อเนาะแต่ถ้าเขาเริ่มเป็นสีม่วงเมื่อไหร่ปุ๊บเตรียมเตรียมกินเตรียมขายเลยนะครับแป้งหลังมีไหม
ใช่ ครับ ใช่ เป็นข้างหลังจะเป็น butterhead ทั้งแปลงเลย
เอออันนี้ butterhead เพื่อนๆโอ้ดูดูดูสภาพน้ำเพื่อนเห็นไหมวันนี้ฝนหยุดได้สามวันแล้วเนี่ยแต่เราก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยอากาศมันแห้งดี
หมอกลงด้วย
เราปฐมฤกษ์ ทำคลิปนะครับช่วงนี้เห็นน้องพีทบอกเปิดรับหมอกนะครับเปิดรับหมอกหมายถึงแปลเอ่อ โรงเรียนอนุบาลเนาะเปิดรับหมอกได้สองวันแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
รู้สึกว่าหมอกมีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตหมอกความเย็น มีมีผลต่อการเจริญเติบโตของผักมากนะพีท
ใช่ครับ
ผักทุกชนิดเขาชอบอากาศเย็นนะครับแล้วก็หมอกเงี้ยส่วนในพวกอุ้ยพวกลาน้ำคงน้ำค้างมีไหมยังไม่มีเนาะช่วงนี้ยังไม่มีแต่เราก็ไม่เคยมีหรอกถ้า
ใช่ ยังไม่มี แปลงนี้วาไรตี้
อันนี้เป็นมิกรวมอันนี้ลงเพิ่งลงไปล่าสุดใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
แปลงนี้อะไรเนี่ยงามงาม
ยาก
แปลงนี้งาม อ่ะเพื่อนๆพาดูน้ำจิ้มอย่าให้ยาวน้องพีท
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้เราไม่มี Wi-Fi เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพีทมายืนด้านนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะได้จบตรงนี้ก่อนเพื่อน เพื่อนๆคลิปใน YouTube อ่ะเราก็จะทำแบบอย่างเงี้ยสบายๆฟังแบบสบายๆน้องพีท
ใช่ครับ
ไม่หวือหวาไม่กระโดดโลดเต้นไม่แบบตีลังกาไม่ <laughs> เราพยายามที่จะให้ข้อมูลเราจะทำให้ช่อง YouTube ของเรามันเป็น Library หรือว่าเขาเรียกว่าห้องสมุดอะน้องพีท
ใช่ครับ
เก็บข้อมูลเก็บความรู้ทั้งหมดไว้ในนี้นึงเพื่ออะไรเพื่อเราเองสองคนนะบางครั้งเราเราเราไม่ได้ short note หรือว่าเราไม่ได้จดไงน้องพีท
ใช่ครับ
ความรู้ต่างๆที่เราแบบว่านำเข้ามาหมายถึงว่าเราดู เอ่อจาก YouTube หรือว่าอ่านจากหนังสือหรือว่าจากอะไรอย่างเงี้ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเรามีความรู้สึกมันลืมน้องพีทลืมปุ๊บเราก็มาทำนะทำตอนแรกตอนที่ทำมันก็จำได้แต่พอหลังจากนั้นพอมันห่างเหินไปแบบพืชบางชนิดอะน้องพีทเราห่างเหินไปเฮ้ยมันมีขั้นตอนนี้นะเราลืมนะเราก็เลยมา
ใช่ ใช่ครับ ย้อนกลับมารีอีกทีหนึ่ง
เขาเรียกว่าเอาเออเอาเอามาเก็บไว้ในห้องสมุดก็คือตัว YouTube เนี่ยของเรา
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ถ้าคนไหนท่านไหนที่เอาไปดูแล้วมันเกิดประโยชน์นะน้องพีทเหมือนกับพวกสตรอเบอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะโอ้หลายอย่างที่เขาไปดูอะน้องพีท
ใช่
เขาก็รีวิวกลับมาขอบคุณเราเนาะ
ใช่ครับ
ว่าเออแบบให้ความรู้แต่ที่จริงเราขอบคุณตัวเราเองด้วยที่คือนานๆเฮ้ยพีทกลับไปดูคลิปนั้นซิว่าเราทำยังไง <laughs> ก็เหมือนกลับกลับไปอ่านย้อนหนังสือใหม่อีกรอบเพราะฉะนั้นช่อง
ยังมี ใช่ครับ
YouTube จึงเป็นอะไรที่อาจจะดูเอื่อยๆนิดนึงแต่ก็เนื้อหาสาระจัดเต็มนะน้องพีเออนะพีทนะแล้วก็แต่ถ้าเป็นเอ่อในช่อง
ครับ
TikTok สองช่องตุ้มของเคน้อยฟาร์มกับ พีทพีททอทหารเนาะของเคน้อยฟาร์มอันนั้นก็จะออกแนว
บูบูหน่อย
สนุกสนานหน่อยบูบูลุยลุยจะเกี่ยวกับพวกเมี่ยงปลาหรือว่าเกี่ยวกับอาหารจะเยอะหน่อย
เยอะ
แต่ถ้าใน YouTube เราจะไม่ค่อยเอาอาหารลงนะพูดถึงอะแล้วก็อีก
ใช่ครับ
ช่องทางไหนอีกอะน้องพีท Facebook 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 Reel Facebook Reel นั้นก็โอ้โหอันนั้นบ้าหลุดโลกไปเลยสนุกสนานมากเอาไว้รีแลกซ์ผ่อนคลายเนื้อหาสาระก็มันไม่เยอะเท่าไหร่อันนั้นอะเน้นเน้นความบันเทิงเน้นความสนุกสนานก็เกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับไอ้พวกนี้แหละนะครับแล้วก็
เรียว ใช่
Instagram แล้วก็ช่องทางไหนอีกเอ่อ
วูม ไลน์วูม
อ๋อมีมีใน ไลน์ ใน Voom ด้วยนะครับช่องแต่ละช่องอันนั้นก็ ถ้าสมมติว่าเป็น Facebook ก็ต้องเป็นของพีทแล้วก็อันนี้ก็จะแยกกันเนาะก็จะมีพีท
ใช่ครับ
P E E T ปัณวิทย์ก็วรรคนะครับ P H U N เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ N A
N A
W I C H เพื่อนๆฟังทันไหม
I C H
<laughs> ถ้าของตุ้มก็จะเป็นตุ้ม T O M นะครับเว้นวรรค C Y K เนาะ
ครับ
ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้แล้วก็มันมีหลายช่องทางเปิดไปเอาเป็นว่าเจอเราสองคนสองหนุ่มอินซีใช่แหละ <laughs> บางครั้งช่องก็สลับ
ใช่ครับ
เออไม่ได้ลงว่าของแค่น้อยฟาร์มโดยตลอดเพราะว่ามันเป็นชื่อของพี่ชื่อของพีทด้วยไงวันนี้เนาะขัดตกบกพร่องแล้วก็เนื้อหาสาระอาจจะดูไม่ไม่ไม่ได้เน้นหนักอะไรกันมากแต่มาอัปเดตซะหน่อยให้หายคิดถึงเนาะน้องพีทเนาะ
ครับ
ยังไงวันนี้เราสองคนสวัสดีคร
ครัับ
บ